Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 6 อันดับตัวละครนักสำรวจที่ใช้วิ่งใช้เคลื่อนที่ใน map ได้ดีที่สุดในเกม สายวิ่ง map ห้ามพลาดนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าแผนที่เกนชินตอนนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆ ใหญ่ขึ้นทุกวัน ถึงจะมีเสา warp ให้ยังไงก็ตามสุดท้ายเราก็ต้องวิ่งอยู่ดี ผู้เล่นใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีตัวละครที่ช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆอยู่ ที่เร็วกว่าการวิ่งแบบปกติเยอะเลย เพราะการวิ่งปกติในเกนชินบอกเลยว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้ามากๆแล้วในสมัยนี้ มันเป็นแค่การ dash แล้วก็วิ่งเร็วแค่ระยะหนึ่งไม่ต่อเนื่อง แถมถ้าเกิดหลอด stamina หมดน่ะก็วิ่งต่อไม่ได้ด้วย ไม่เหมือนกับ Honkai Star Rail แบบเนี้ยที่สามารถวิ่งได้ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นปกติเนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่าๆที่เล่นเกนชินมานาน จะไม่ค่อยมีคนที่วิ่งแบบปกติอย่างเดียวกันแล้ว แต่จะใช้ความสามารถ skill ตัวละครเพื่อช่วยในการวิ่งหรือเคลื่อนที่แทน คลิปนี้เราก็เลยจะมาจัดอันดับตัวละครที่ช่วยเราวิ่ง หรือเคลื่อนที่ได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นสำหรับสายสำรวจ map สายเก็บหีบ ซึ่งช่วยได้เยอะมากๆ บางตัวในคลิปสามารถเอามาวิ่งเล่นด้วยกันได้เลย เพราะ cooldown ที่ใช้ของ skill เนี่ยมันวิ่งวนทางกันนั่นเองทำให้ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีกทำให้วิ่งเร็วแทบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำ quest การสำรวจ การเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนี่ยก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้จะเน้นความเร็วนะอยากเดินชิวๆดูนกชมไม้ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่สุดท้ายความเร็วก็มีประโยชน์อยู่ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่น ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ เริ่มมาที่อันดับที่ 6 ก่อนเลยก็คือ Lynette นั่นเอง ตัวละครสีดาวที่ได้เข้าเกมมาไม่นานมานี้ แต่ความนิยมใช้งานในด้านการต่อสู้การลงคอนเทนต์เนี่ยไม่มีคนใช้เลยนะ แต่ถ้าพูดถึงการวิ่งสำรวจ map บอกเลยว่าฮิตมากตัวหนึ่งเลย แล้วมีหลายคนเนี่ยก็ได้ Lynette แจกฟรีไปด้วยนั้นในช่วงต้นๆ patch ของเมืองน้ำนะครับ โดย skill ที่ใช้เคลื่อนที่ของ Lynette เนี่ยก็มาจาก skill ธาตุ โดย skill นี้สามารถกดได้2รูปแบบด้วยกันก็คือ ถ้ากดแล้วปล่อยเลยเนี่ย Lynette ก็จะทำการเอาดาบจิ้มออกมาอย่างว่องไวซึ่งไม่ได้มีอะไร แต่ในการวิ่งเนี่ยก็ต้องกดค้างที่ทำให้ Lynette เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยสภาวะ Pilfering Shadow ในระหว่างนี้เนี่ยจะสามารถควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ได้ นี่แหละ skill ที่ทำให้เราเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในเวลาสั้นๆนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยในเบื้องต้น ถ้าเกิดไม่มีอีก 5 ตัวที่เรากำลังจะพูดใน list นี้เช่นกัน skill นี้เนี่ยระยะเวลา skill ตอนกดค้างจะอยู่ที่ 2.5 วิ cooldown 12 วิซึ่งก็แอบนานนิดหน่อย แล้วก็ตัวของ Lynette เนี่ยเป็นตัวละครสีดาวที่ damage ส่วนตัวไม่ได้แรงมากมายอะไร แค่สามารถใส่ artifact สีลมเพื่อลดต้านธาตุอื่นๆ ให้กับตัวอื่นในปาร์ตี้ได้ เพราะเวลาวิ่งไปเจอมอนข้างทางเนี่ยก็จำเป็นต้องมีตัว damage ตัวอื่นอยู่ดีนะ แล้วก็ต้องมีตัว heal ด้วย เพราะ Lynette เนี่ย heal คนอื่นไม่ได้ heal ได้แค่ตัวเอง อันนี้แหละคือข้อจำกัดหลักๆที่ทำให้ Lynette มาอยู่ในอันดับนี้ แต่อย่างน้อยเนี่ยอย่างที่บอกไปคือถ้าไม่มีตัวอื่นเลย Lynette ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเบื้องต้นที่ดีมากในการเอามาวิ่งแบบทำให้เร็วขึ้นนะ ถ้าใครมีเนี่ยก็ลองปั้นเอามาใช้กันได้ ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยแหละสำหรับตัวนี้ ไปต่อที่อันดับที่ 5 ก็คือ Ayaka นั่นเองนะ skill พิเศษของ Ayaka ก็คือการมุดดินนั่นเอง โดยเวลา Ayaka กดวิ่งเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัววิ่งตัวอื่น เพราะว่า Ayaka จะสามารถมุดดินได้เลยนะไม่มีการ dash ปกตินะ มุดดินลงไปแล้วก็เป็นเหมือนธาตุน้ำแข็งลอยไปกับพื้น แล้วพอเราปล่อยปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมา โดยที่เราจะใช้ stamina ระหว่างการมุดดินด้วย ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมีแค่ 2 ตัวในเกมเท่านั้นที่ทำได้คือโมนาและ Ayaka แต่เราเอามาแค่ Ayaka เพราะว่ามันดีกว่ามาก แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับร่วมกันได้นะ นอกจากการมุดดินแล้วเวลา Ayaka โผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ยจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยก็คือทำการเคลือบดาบธาตุน้ำแข็งได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูโดยรอบเนี่ยติดสภาวะธาตุน้ำแข็งก็คือแปะน้ำแข็งใส่ศัตรูได้ด้วย เพราะฉะนั้นจุดเหนือที่โมนาไม่เท่ากับ Ayaka จุดที่ Ayaka ดีกว่าก็คือมันมุดดินขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถฟันมอนได้ด้วยตัวเองเลยคือความว่องไวดีกว่าเยอะ ถ้าโมนามุดขึ้นมาเนี่ยมัน damage เองไม่ได้ก็ต้องสลับเพื่อนมาเล่นอยู่ดีนะเวลาเจอมอนระหว่างเดินสำรวจ map นะ แล้วก็ความได้เปรียบของ Ayaka ก็คือเวลามันวิ่งตลอดเวลามุดดินเนี่ยมันเอามาใช้ข้ามน้ำข้ามทะเลได้ด้วย หรือใช้ข้ามทวีปยังได้เลยนะซึ่งมันเร็วกว่าการว่ายน้ำแบบธรรมดามากๆ และการใช้เคลื่อนที่บนพื้นเนี่ยเร็วกว่าการกดวิ่งปกติแบบรัวๆอีกนะฮะ และความสามารถอันนี้ไม่มี cooldown ด้วยใช้แทนวิ่งไปเลย อย่างไรก็ตามการวิ่งมุดดินของ Ayaka ก็มีข้อเสียเล็กน้อยก็คือมันสามารถไปติดพวกพื้นต่างระดับได้ อย่างเช่นติดหินติดเนินเป็นต้นนะ คือถ้าเป็นบันไดเอียงๆเนี่ยก็จะพอไปได้อยู่ แต่ถ้าเป็นขอบสันขึ้นมาที่มันเหมือนมันต้องปีนนิดนึงอ่ะหรือต้องกระโดดข้ามไปเนี่ย Ayaka จะติดนะ ซึ่งบางทีเนี่ยก็ค่อนข้างหงุดหงิดนิดหน่อย แต่เอาจริงก็แค่กระโดดออกมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มุดต่อได้ แต่ถ้าเป็นหลาย ๆ ขั้นที่ต้องไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเนี่ยก็จะทำไม่ค่อยได้นั่นเองนะ ก็เลยตัดคะแนนไปนิดหน่อย ถ้าเป็นพื้นเรียบเนี่ย Ayaka คือชนะเลิศเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่แหละหนึ่งในตัวละครที่ช่วยคือเคลื่อนที่ได้สะดวกมากๆ แถมสามารถเคลียร์มอนข้างทางได้สะดวกด้วย เพราะว่าแค่ขึ้นมาแล้วก็ฟาดฟาดฟาดด้วยการเคลือบน้ำแข็งกด E นิดนึงมันก็ตายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอาอันดับนี้ไปเลยนะฮะ ไปต่อที่อันดับที่ 4 ก็คือ Yelan นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนเอามาวิ่งในแบบเยอะมาก สกิลที่ช่วยในการเคลื่อนที่ของ Yelan คือสกิลธาตุโดยเวลากดใช้ในตัวของ Yelan จะทำการลากเชือก lifeline ออกมา และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็พันศัตรูที่เราวิ่งไปผ่านด้วยนะ และเมื่อจบการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเนี่ยไอตัวเชือกจะระเบิดทำความเสียหายน้ำใส่ศัตรูขึ้นกับเลือดสูงสุดของเรา โดยจะมีความคล้ายกับสกิลธาตุของ Lynette มากๆ แต่ว่าวิ่งไปได้ไกลกว่าและดีกว่าด้วยนะ ก็คือมันมี damage ที่ค่อนข้างแรงกว่าด้วย สกิลนี้เนี่ยก็กดได้2แบบเช่นกันคือกดแล้วปล่อยกับกดค้าง แต่ถ้าเราจะกดแล้ววิ่งเนี่ยปกติของ Yelan เนี่ยเรากดค้างอยู่แล้วนะ เพราะว่าต่อให้เวลาเราสู้กับมอนใน Abyss เนี่ยเวลากดค้างเราสามารถวิ่งเพื่อโยกย้ายเปลี่ยนพื้นที่ได้ด้วย เวลากดค้างเนี่ยเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะหมดเวลาของสกิลนั่นเอง โดยเวลาของสกิลเนี่ยอยู่ที่ 3 วิ แล้ว cooldown 10 วินะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแค่ 3 วิมันจะพอเหรอคำตอบคือมันไกลใช้ได้เลยนะ คือ 3 วิของ Yelan นี้เร็วมากนะ เร็วกว่าการกดวิ่ง เร็วกว่า Ayaka มุดดินอีก แล้วด้วยความที่ damage มันแรงเนี่ย ถ้าวิ่งไปเจอมอนข้างทางวิ่งผ่านมอนปุ๊บ ก็ปิดมอนได้ไวขึ้นประหยัดเวลาขึ้นด้วย แน่นอนว่าข้อเสียเรื่องที่มันมีเวลาค่อนข้างสั้นและมี cooldown พอสมควรเนี่ย ก็คือการสลับตัวอื่นออกมาวิ่งแทน อย่างเช่นถ้าเราเล่น Yelan คู่กับ Ayaka ระหว่างสกิล Yelan cooldown ก็เอา Ayaka มามุดดินไถไป แล้วพอ Ayaka มุดดินไปสักพักหนึ่งก็สลับเอา Yelan กลับมาแดต่อก็ได้เช่นกัน หรืออีกวิธีแก้ปัญหาหนึ่งก็คือปลด C1 Yelan นะที่ทำให้จำนวนครั้งที่สามารถใช้สกิลท่าได้เพิ่มขึ้น 1 ครั้ง ก็คือกลายเป็น2ชาร์จไปเลย คือวิ่งพุ่งได้ 2 รอบ แทบจะได้ตลอดเวลาเลยนะแบบต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแค่ปั๊บเดียวเท่านั้นเองคือ Yelan คือวิ่งรัวๆเลยเพราะฉะนั้น Yelan นั้นนอกจากจะแรงมากโกงมากในด้านการต่อสู้แล้ว ด้านการวิ่งสำรวจก็ดีไม่แพ้กัน ก็เอาอันดับที่ 4 ไปเลยนะฮะ อันดับที่ 3 บอกเลยพูดถึงการเคลื่อนที่ทางราบเนี่ยต้องตัวนี้เลย นั่นคือ Sayu นั่นเองนะนี่คือตัวละครที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยหยิบมาใช้วิ่งใน map มากที่สุดเลยเพราะว่า skill เคลื่อนที่ได้เร็วและไกลสุดๆไปเลยนะฮะก็คือเวลากด skill ท่านั่นเอง Sayu ทำการกลิ้งไปบนพื้นแบบรวดเร็วโดย skill เนี่ยกดได้ 2 แบบเช่นกันคือกดธรรมดากดปุ๊บมันจะเตะ1ทีนะซึ่งก็แน่นอนเราไม่ได้กดอันนี้ แต่ถ้ากดค้างเนี่ยจะกลิ้งไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังกดอยู่อะแล้ว Sayu เนี่ยจะสามารถบังคับทิศทางได้ด้วย ความดีงามสุดๆของ skill นี้คือมันกลิ้งนานมากถึง 10 วินาที และไม่ต้องกดปุ่ม W เพื่อให้มันวิ่งไปข้างหน้าด้วยนะคือแค่กดปุ่มเดียวแค่กดไอตัวปุ่มกด skill ค้างไว้แป๊บนึงแล้วปล่อยจอยได้เลยแล้วก็แบบไปทำอย่างอื่นยังได้เลยปล่อยให้มันกลิ้งไปแป๊บนึงอ่ะหรือเราก็อ่านเลื่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้เช่นกันเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่ทางราบได้ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้แถมไม่ใช้ stamina ด้วยก็คือ skill หมดวิ่งต่อได้เลยนะแถมระหว่างใช้เนี่ย stamina เด้งขึ้นอีกต่างหากคือบางทีเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย stamina หมดปุ๊บกดกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปสักพักหนึ่งโอเค stamina แทบจะฟื้นคืนมาตอนที่มันกลิ้งเสร็จก็คือ dash ต่อได้เลยนะยิ่งใช้สลับกับตัวที่อยู่ด้านบนเช่น Yelan Ayaka พวกนี้โอ้โหไปอย่างไกลไปอย่างไวนะข้อเสียก็มีนิดหน่อยคล้ายๆ Ayaka ก็คือ1 cooldown มันจะไม่นับหา skill ทำงานอยู่ทำให้ cooldown ต่อการกลิ้งเนี่ยมันจะประมาณ10กว่าวิซึ่งถ้ามี Yelan มี Ayaka เนี่ยก็เอาตัวพวกนั้นเนี่ยมาแทรกระหว่างรอ cooldown ของการกลิ้งได้2คือเวลาใช้มันมีสิทธิ์ไปติดนู่นติดนี่คล้ายๆกับ Ayaka คือไปติดแผ่นกระเบื้องบ้างติดหินติดบันไดไอตัวที่มันเป็นพื้นที่ต่างระดับทั้งหลายซึ่งบางทีก็น่ารำคาญเนื่องจาก cooldown skill แน่นานไม่เหมือน Ayaka คือแค่มุดดินปุ๊บกระโผล่มาแล้วก็กระโดดแต่อย่าง Sayu เนี่ยพอมันติดขอบก็คือเสีย cooldown ไปเลยแล้วก็ถ้าใช้วิ่งลงเขาที่มันชันเกินไปเนี่ยมันก็จะติดเช่นกันนะคือมันจะดีสุดเนี่ยก็ตรงพื้นเรียบนี่แหละโดยรวมเนี่ย Sayu ถือเป็นตัวละครที่ช่วยเราเคลื่อนที่ได้เร็วและสะดวกสุดๆนะคือข้อเสียนิดหน่อยแต่ว่านั่นแหละส่วนใหญ่เราก็หาทางราบไปได้มันคือไปเร็วมากแล้วก็ทำให้ตายฮิวได้ด้วยก็ยิ่งครบเครื่องในเรื่องสำรวจเข้าไปอีกแถมเป็นตัวธาตุลมด้วยนะจริงตัวธาตุลมนี้ได้คะแนนเพิ่มเนื่องจากว่าไอ้เวลาใส่ตัวลม2ตัวเนี่ยมันประหยัด stamina ในการวิ่งด้วยคือแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆเพราะเป็นตัวละคร4ดาวหาไม่ยากพอใช้แล้วเนี่ยคุณจะไม่รู้จักการวิ่งแบบปกติอีกต่อไปเลยเพราะของเขาดีจริงๆนะฮะ แต่ทีนี้ในเกมนี้การสำรวจทางราบอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีการสำรวจแนวดิ่งด้วยนะก็เลยนำพาเรามาสู่อันดับที่2ในคลิปนี้ก็คือ Xianyun นั่นเองตัวละคร5ดาวใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าใช้วิ่งสำรวจแบบดีมากในตอนนี้นะ skill เคลื่อนที่ของ Xianyun ก็คือ skill ท่านั่นเองเวลากดใช้เนี่ย Xianyun จะเข้าสู่สถานะมายากระเดียนเมคาสามารถใช้บันไดสุราลัยได้เมื่ออยู่ในสถานะนี้ Xianyun จะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อตกจากที่สูงคือตกจากที่สูงแค่ไหนก็ได้และสามารถใช้บันไดสุราลัยในการทะยานขึ้นสู่อากาศได้ถึง3ครั้งเลยนะครับความเจ๋งและหลักของ skill นี้คือมันเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่ได้หลากหลายรูปแบบสุดๆไม่ว่าจะไปวิ่งบน map ข้ามภูเขาข้ามแม่น้ำข้ามสิ่งกีดขวางหรือแม้แต่ปีนภูเขาก็ยังทำได้เลยคือสะดวกสุดๆเลยแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์อย่างเช่นถ้าเราอยากเอา Xianyun มาวิ่งบน map ให้เร็วขึ้นน่ะก็กด skill แบบเว้นจังหวะหน่อยแล้วค่อยกดต่อเพื่อเอาระยะการกระโดด1ครั้งให้ไปให้ไกลที่สุดหรือเวลาใช้ปีนเขาเนี่ยก็กดรัวๆขึ้นได้เพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปสูงๆยังไม่เพียงแค่ skill นี้นะ Xianyun ยังมีอีก skill หนึ่งที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นก็คือเวลาล่อนอยู่กลางอากาศความเร็วในการล่อนจะเพิ่มขึ้น 15% เพราะฉะนั้นบนบกหรือบนฟ้าเนี่ย Xianyun ได้หมดครบเครื่องในการสำรวจแต่แน่นอนว่าก็มีข้อเสียเล็กน้อยก็คือ 1 เวลาเรากด skill แบบเร็วๆติดกัน3ครั้งเนี่ย cooldown มันจะนานประมาณนึงเลยเพราะมันนับจากครั้งแรกที่เรากดแต่ถ้ากดเว้นเนี่ย cooldown ก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาจะขึ้นที่สูงเนี่ยก็ต้องกด1ชุดแล้วก็ยืนรอแป๊บหนึ่งหรือต้องปีนเองบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วก็เสียอย่างนึงก็คือ เวลาจะกด skill เนี่ยครั้งแรกต้องกดบนพื้นก่อนเท่านั้นถึงจะสามารถกดต่อกลางอากาศได้ระหว่างบินอยู่เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะไม่เหมือนของคาซึฮะที่ของคาซึฮะเนี่ยเวลาบินอยู่กดได้กดแล้วมันเด้งตัวขึ้นอีกนิดนึงเงี้ยจริงๆคาซึฮะเนี่ยไหนๆพูดถึงแล้วเป็นตัวละครรางวัลพิเศษในคลิปนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า skill E คาซึฮะเนี่ยช่วยสำรวจได้ดีมากและที่สำคัญคือช่วยให้ร่อนได้ไกลขึ้นเนื่องจากมันร่อนไปเด้งไปร่อนไปเด้งไปได้ซึ่ง Xianyun เนี่ยทำไม่ได้แต่โดยรวมๆเนี่ย Xianyun คือโอ้โหเรื่องการสำรวจคือค่อนข้างครบเครื่องมากๆช่วยเราได้เยอะมากและด้วยความสามารถคือ buff ได้ heal ได้แล้วก็เป็นตัวที่ประหยัดช่องได้ดีมากและอย่าลืมเป็นธาตุลมด้วยคุ้มมากๆในการเปิดมาใช้วิ่งสำรวจแบบก็เอาอันดับที่2ในคลิปนี้ไปเลยนะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นั่นคือ Wanderer นั่นเองนะพูดถึง skill แบบนี้เนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยดีสุดในเกมเพราะสามารถลอยขึ้นเป็นแนวดิ่งกลางอากาศได้เลยจาก skill ธาตุของเขานั่นเองนะเป็นตัวเดียวในเกมที่ทำแบบนี้ได้นะเพราะเวลากด E ปุ๊บ Wanderer เนี่ยจะลอยอยู่กลางอากาศเลยและทุกการกระทำในโหมดนี้เนี่ย Wanderer จะใช้หลอด stamina พิเศษที่ชื่อว่าคุโกเรียวคุนะฮะโดยใช้ในการเพิ่มหรือลดระยะความสูงในการลอยและใช้พุ่งไปข้างหน้าได้ด้วยซึ่งพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันพุ่งเร็วมากนะ Wanderer คือมันทำได้หมดทุกอย่างอย่างที่ตัวละครก่อนหน้านี้ทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งแนวราบก็คือกด E แล้วพุ่งไปข้างหน้าได้เลยหรือขึ้นด้านบนก็ได้กด E แล้วลอยขึ้นด้านบนก็ได้ข้ามสิ่งกีดขวางข้ามทะเลข้ามน้ำข้ามภูเขาได้หมดระยะก็ไกลมากด้วยและที่ดีสุดคือกินขาดกว่าตัวอื่นก็คือ cooldown สั้นด้วยนะ cooldown เพียงแค่6วิเองคือบินล่อนไปปุ๊บแป๊บเดียววิ่งได้ต่อแล้วสลับเป็นตัวด้านบนเนี้ยสลับเป็น Yelan dash หนึ่งที Wanderer เข้ามา dash ต่อบินได้ต่อและยิ่งโบนัสเข้าอีกคือ Wanderer เนี่ยเป็นตัวละคร main DPS ด้วยหมายความว่าเวลาเจอมอนข้างทางเนี่ยยืนยิงเองได้เลยนะเพราะ skill E เนี่ยมันบวก damage ตอนยิงด้วยเนี่ยมันเป็น skill เอาไว้ยิงด้วยนะยิ่งช่วยการสำรวจ map มันง่ายและเร็วขึ้นอีกคือไม่รู้จะอวยไงแล้วเรื่องการสำรวจ map เนี่ยแล้วเป็นธาตุลมอีกต่างหากโอ้โหคือใครเป็นสายวิ่งแบบเดินแบบชอบเก็บหีบเก็บแต้มสำรวจเนี่ยคือบอกเลยแนะนำ Wanderer เลยครบจบในตัวเดียวไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลยนะฮะ และนี่แหละคือ 6 อันดับตัวละครสายสำรวจที่ใช้วิ่งใช้เคลื่อนที่ใน map ดีที่สุดในเกมและที่สำคัญก็คือตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แค่1ตัวนะเราสามารถจับทุกตัวมารวมกันในตี้เดียวมันจะกลายเป็นสุดยอดตี้นักสำรวจโคตรไวนะ <laughs> อย่างเช่นเราเอา Wanderer Xianyun Yelan Ayaka มารวมกันอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าวิ่งอย่างมันก็สามารถทำได้ถ้าใครที่มีครบทุกตัวใครที่มีเท่าไหร่ตัวเนี่ยก็ใช้เท่านั้นตัวได้เลยนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตรงนี้เช่นเคยและถ้าใครมี choice ตัวละครที่สามารถสำรวจเก่งๆหรือตัวละครที่ทุกคนชอบใช้ในการสำรวจแบบที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับอยากดู topic ไหนจากช่อง Lakoi Play ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย